เอ็มเราอยู่นะ
คะ
เอ็มเราอยู่นะ
ค่ะเป็นบ้านแม่ค่ะ
วง
พอทหารรอเรือสระอาตอนอตลาด
ค้างไว้ก่อนนะพี่
แล้วมีตรวจมาตรมิเตอร์น้ำเห็นร้อยแล้วมาตรมิเตอร์ก็ไม่ได้เสียนะคะ
พี่เล่าให้ฟังนิดนึง
ปัดเขาชอบไม่ชอบอะไรเลยเพราะกำลังต้องคุณใช้น้ำเองไม่ใช่หรออะไร ที่ไปแจ้งเขาแล้วเขาก็คือแบบเหมือนคนนั้นเขาออกไปแล้วไล่ออกไปแล้วมาของเดือนหลังด้วยแต่ว่าเรา คือเขาบอกว่ายังไงก็ต้องมาว่านะแต่เราเบื่อตัดปัญหา
อ่า
ชื่อชื่อมิเตอร์น้ำ
ไหนก้มก้มดูหน่อยเจ๊อ่า
เราถามว่าไม่ใช่ว่า
ครับครับ
กูมันขาย
ร้อยหน่วยเนี่ยข้อที่หนึ่งเอ๊ะมีรั่วหรือเปล่าทางเราก็คือจะคือมิเตอร์ error ขาดมาตรฐานทีนี้เราก็มีการตรวจสอบ จากที่เดิมเดิมมาเนี่ยสิบแปดหน่วยโทษนะคะพี่กมลไม่ได้แว่นขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบหกหน่วยยี่สิบหน่วยก็คือจะเป็นสถิตินี้มาตลอด
ครับ
นะคะแล้ว
ตั้งแต่เดือนไหนฮะ
เนี่ยเป็นปีอันนี้คือจะอ่านมาและแจ้งหนี้เราด้วย
อ๋อ
นะคะเพราะนั้นเขาก็จะจัดเพราะนั้นเนี่ยเราเวลาที่เราลงไปเราก็จะลงนะคะและอย่างอย่างเรื่องของโอเคค่ะสำหรับปัญหานี้นะคะน่าจะเกิดจากที่ว่า การจดหน่วยน้ำเนี่ยมาไม่หมดนะคะพอจดหน่วยน้ำมาไม่หมดเนี่ยก็คือทำให้เกิดหน่วยน้ำสะสมไว้นะคะพอเกิดหน่วยน้ำสะสมมาคิดรอบเดียวเนี่ยลูกค้าเจอในอัตราก้าวหน้าก็เลยแพงกว่าปกติหน่วยน้ำสองร้อยกว่าหน่วยถ้าคิดตามปกติจะหนึ่งราคา นะคะแต่มาคิดรอบเดียวเลยเนี่ยก็คือจะอีกราคาหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยปัญหาแบบนี้เองเนี่ยทางประปาเองก็พยายามควบคุมอยู่นะคะแล้วก็ฝากนะคะฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะคะว่าถ้ายังไงก็แล้วแต่ได้รับใบแจ้งหนี้แล้วปุ๊บเนี่ย รบกวนดูที่มาตรวัดน้ำนิดนึงว่ามันตรงไหมเพราะเราจะไปจดแล้วก็คือแจ้งหนี้เลยทันทีนะคะพอแจ้งหนี้เลยทันทีเนี่ยลูกค้าสามารถทราบได้ได้เลยทันทีแล้วถ้าเกิดพบเหตุผิดปกติอะไรเนี่ยรบกวนโทรมาที่ประปานะคะที่เบอร์ของงานจัดเก็บรายได้โดยตรงนะคะเพราะเราจะมี ประปาทันใจเนี่ยคือไปดูตรวจสอบหน้างานตรงนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นกรณีรั่วหรือกรณีจดผิดนะคะก็คือรบกวนให้เป็นแบบนั้นแล้วคือดูใบแจ้งหนี้เลยทันทีนะคะก็ต้องขอฝากไว้อย่าง
แล้วเคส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 กรณี
อย่างอย่างเช่นเช่นเดียวกันเคสเคสของอันนี้นะคะเอ่อเมื่อเจอแล้วเนี่ยก็คือปัญหาแบบนี้เราก็แก้ให้นะคะคือว่าโอเคเข้ามาพบเราก็คือว่าขอให้มีหลักฐานแน่ว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะว่าจดผิดแน่นอนเราก็จะสืบหมายถึงว่าเออเป็นขั้นตอนมามีเหตุผลก็จะคิด
ครับ ครับ
ค่าน้ำให้ใหม่
ครับ
นะคะโดยที่ว่าลูกค้าก็จะได้ในราคาที่ควรจะเป็น